สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราขอนำเสนอภาพและก็ข่าวสารเพิ่มเติมมาให้ เอฟ ซี ของเราได้รับชมเรื่อยๆนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถ พิราชกัลยาณี ถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหาร พระพุทธิวงศมุนี หรือบำรุงฐานุตโร เจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ถวายของที่ระลึก แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ด้วยนะคะ ในวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณข่าวจากสำนักงาน จากสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ